อือหือ มีคนมาละ ไงจ๊ะ โอ้ไอสัตว์นรก อืม มันไปไหนละ อืม มาดิ อ๋อน้องนอนอือหือ อืมดอกไปทนายก็เจ็บฟรีไปหนึ่งแผล มานี่มา อืม อืมโอ้โหไฟล์วิวคนหลุดไฟล์วิวทุกคนหนึ่งคน โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วย ไอ้ห่านกูมือสั่นเลยเกิดมา โอ้โหอะไรกันคะเนี่ยบอกเลย เป็นอะไรที่น่าเกลียดมาก ไงคะ ไงโครเนเตอร์ โครซัง ฮัลโหล ไงจ๊ะ สวัสดีค่ะโคอ เอาดิ ชิวๆดิมึงกับกูอะ เอาดิเอาดิโลกอะดิ โลกอะดิลูกโลกอะดิ เป็นไง คนแรกเกมไวจัดทุกคน <laughs> เอามาไว้มุมๆเลยตรงนี้จุกยากบอกเลย โอเคเจอพายน้ำ ไปตรงนู้นไกลๆเลยอ้อมน้ำไกลๆล้อมน้ำมาอย่างไกลๆ อือหือ มีคนมาละ ไงจ๊ะ โอ้ไอสัตว์นรก อืม มันไปไหนละ อืม มาดิ อ๋อน้องนอนอือหือ อืมหนึ่งดอกไปทนายก็เจ็บฟรีไปหนึ่งแผล โคอก็เสียโครแฟร์กันไป อืม อืม จั่วไป ไงจ๊ะลูก โห อะไรอยากเล่นเหรอลูกได้อยากเล่นก็ย่อมได้มึง จุกยากนะเจ้าไงไงไง โอ้ยโหไม่ข้ามไม่ข้ามคือ ไม่ข้ามคือว่ะน้อง ไม่ข้ามคือไม่ข้ามคือ ไงจ๊ะลูกนอนนอน ไหนลูกไปไหน ฮะเนี่ย อ้อมไป กูไม่ต้องเติมน้ำก็ได้กูไม่ต้องเติมน้ำก็ได้ ขอสักบาทขอสักบาท ห้องใต้ดิน ซีซานจริงๆ ปั่นไปแล้วหนึ่งเครื่องฮะจังหวะนี้โอ้ยใหม่นะใหม่นะ ตรงนี้ก็แล้วกัน นอนนอนนอน ล้อมน้ำห้องใต้ดินไป นอน ล้อมน้ำไปทุกคน ชิวๆ ใครกล้ามาช่วยเมื่อไหร่คิดว่า กล้ามาโอ้ยหนึ่งคนเจอแล้ว เจอแล้วหนึ่ง เจอแล้วหนึ่ง ไม่ใช่เหรอ อ๋ออยู่ตรงนู้นละ งาน มานี่มา โอ้โหไฟวิวคนหลุดไฟวิวทุกคนหนึ่งคน มีคนหลุดไฟวิวหนึ่งคนฮะจังหวะนี้ ทำให้กูรู้ว่านี่ไม่ใช่บอทแน่นอนสัตว์กูก็นึกว่าบอทเหมือนกัน ทีแรกผมก็คิดว่าบอทนะเนี่ยโอ้ยชาวสวนโดนอะไรอะชาวสวน ชาวสวนจ้ะไปไหนละ ชาวสวนสั่ง อยู่แถวนี้หรือเปล่า อยู่ด้วย โหไปตรงโน้นเลย ไงจ้าชาวสวนสั่ง มานี่มา อยู่ไหนละ โหอยู่ตรงโน้น โอ้โหสปินเบิร์สสปินเบิร์สมาดิน้อง โหติดไปแล้วหนึ่งเครื่องว่ะชาวสวนสั่ง ไงคะชาวสวน อะไรเนี่ย กูนี่แหละอะไรเนี่ยเหม็นปากตีก่อน โอ้โหไม่โดน หนึ่งดอกไป คนหรือเปล่าเมื่อกี้ คนหรือมนุษย์เมื่อกี้ แปลกมาก คือมันมีไฟวิวอ่ะทุกคนเมื่อกี้หลุดไฟวิวเอาละมึงคนหรือเปล่า เจ้าเป็นคนหรือไม่ใช่มนุษย์เดินดินธรรมดาหรือเปล่า หมุนรอบตัวเองไปหนึ่งดอก ชัวร์ไป มันก็หมุนรอบตัวไปเอง หนึ่งดอก โอ้ลืมไป แม่งอันนั้นนี่ว่า บอทตอนตัวสุดท้ายมันจะทิ้งเพื่อนเออไอ้เชี่ยบอทแน่นอนแต่ช่างมัน ถือว่าสนุกแล้วใช่ไหมเพื่อน <laughs> สนุกแล้วสนุกแล้ว ว้าชิต หลังจากหัวไหม้มานานนะมัน <laughs> เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย เรียนเกตสักหน่อยก็แล้วกัน เรียบร้อยฮะจบเกมฮะจริงด้วยบอทอ๋อไม่ใช่อ๋อ คือชาวสวนมีไฟวิวะนอนมันแป้งๆเมื่อกี้ <laughs> มันแป้งๆใช่หรือเปล่า ทำไมมันกดไฟอยู่ได้ ระหว่างคนกับบอทก็เริ่มแยกไม่ออกแล้วแต่แม่งก็ปั่นไฟมาชิบหายเลย เรียบร้อยฮะ Goodbye.